ขอดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ เมื่อวานนี้น้องทีมงานเอามาอวด บอกว่าพี่หนูไปซื้อลอตเตอรี่ที่แผงมาแล้วจ่ายด้วยเป๋าตังด้วย เดี๋ยวนี้ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยคุณสามารถจ่ายด้วยการสแกนแอปเป๋าตังได้
อ๋อ
แล้วลอตเตอรี่เนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในระบบ
อืม
ด้วย แล้วก็ได้เป็นใบๆด้วยนะคะ
ครับ
แต่ว่า อันเนี้ยก็คนก็พูดถึงกันเยอะนะ
ฮะ
อย่างน้อยอย่างประเด็นหนึ่งนะคุณปรเมศที่ถือว่าการแก้ไขปัญหาลอตเตอรี่ของคณะกรรมการชุดนี้โดยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาถูกทางก็คือว่า ยุคไหนๆที่ผ่านมา เราไม่เคยเห็นลอตเตอรี่ราคา 80 บาทเลย
ครับ
แต่ว่ายุคนี้
อ่า
เราเริ่มเห็นแล้ว
แม้ว่าจะยังไม่แพร่หลายทุกที่แต่ว่าเขาเริ่มต้นเนี่ยนะครับอย่างตอนนี้เริ่มต้นแบบที่ทำแล้วนี่ใช่ไหม
ค่ะ
สแกนแล้วก็ซื้อแล้วได้ลอตเตอรี่ที่เป็นกระดาษกลับไป
ค่ะค่ะ
นะเริ่มมีประมาณสัก200กว่าจุดกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็กำลังขยายไปตามภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภูมิภาคต่างๆให้มันกว้างขวางครอบคลุมมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ภายใต้โครงการที่ชื่อว่าโครงการสลาก 80 บาท
ครับ
นะคะ แล้วเขาก็ตั้งใจที่จะให้มันจุดเริ่มต้นคือ 1,000 จุดใช่ไหม1,000
ฮะ
จุดทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยนะคะเขาก็จะมีป้ายเขียนเลยนะคะว่าลอตเตอรี่แผงนี้อยู่ในโครงการ 80 บาทโครงการสลาก 80 บาทนี่จุดจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลจ่ายเงินผ่านเป๋าตังราคา 80 บาทเนี่ยนะคะ เวลาคุณซื้อคุณก็ไปเลือกเลขที่คุณต้องการ เสร็จปุ๊บเวลาจะจ่าย
อืม
ก็สแกนผ่านแอปเป๋าตังจ่ายได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วคุณก็จะได้ลอตเตอรี่มาเก็บไปที่ตัวด้วย แล้วก็ตัวลอตเตอรี่นั้นเนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในระบบด้วยมีทั้งแบบ
อืม
ให้ได้เห็นในออนไลน์ด้วย แล้วก็มีแบบใบๆด้วยเนี่ยนะคะ